ประเทศลาวนะครับผม ตอนนี้พัฒนาไปถึงขั้นมีรถเมล์ BRT นะครับผมนะครับ หรือว่ารถเมล์ด่วนนะครับพี่น้อง ที่ว่าประเทศไทยที่เขาใช้กันอยู่ใน ณ ปัจจุบันนี้นะครับผม เขาเรียกว่ารถด่วนนะครับผมเนาะ นะครับ ตอนนี้นะครับประเทศลาวก็ถือว่าสร้างสำเร็จแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะบริการประชาชนแล้วครับพี่น้อง แต่สิ่งที่หนึ่งมานั่งคิดนะครับผม มานั่งคิดอยู่ก็คือ เพราะว่าประเทศลาวเนี่ยประชากรมันก็น้อย และเมืองหลวงนี่ถือว่าประชากรก็บ่ทันได้หลายครับพี่น้อง ในเมื่อถ้าหากว่าเฮามี BRT เนี่ยแน่นอนครับผม ถนนหนทางนี่ การขยายถนนหนทางนี่มันยังบ่เพียงพอสำหรับบ่าวหนึ่งเด้ครับพี่น้อง แต่ถามว่ามันดีบ่กับการที่เฮามี แน่นอน การพัฒนาของแต่ละประเทศตามขั้นตอนเนี่ยมันดีครับพี่น้อง อันนี้มุมมองของหนึ่งคือว่ามันดีส่วนนี้ แต่สิ่งที่ส่วนมันบ่ดีก็คือ การขนส่ง การบริหาร การเงินเฟ้อนะครับผม แน่นอน เฮามีรถนี่มาวิ่ง เฮาบ่ฮู้ว่าคนนี่จะใช้บริการหลายส่ำใดนะครับผม เพราะหยัง เพราะประชาชนทั่วไปเนี่ย การใช้งบเพิ่นประหยัด เพิ่นต้องใช้รถส่วนตัวตัวเองแม่นบ่พี่น้อง รถตัวเองแม่นบ่ หนึ่งมาบางคนประหยัดก็สิขี่รถจักร มอไซค์ เติมน้ำมัน สมมุติเติมน้ำมัน 50 พัน ขี่ได้ 2-3 มื้อจั่งซี้ ไปกอกไปการ แต่คันว่าจ่ายรถเมล์เนาะ รถเมล์ BRT มันอาจจะบ่แพงครับพี่น้อง อาจจะราคา 3,000 เริ่มต้นอยู่ที่ 3,500 นะครับ แต่ว่าสายที่เฮาจะไปบางเทื่ออาจจะจุด 10 พัน 20 พันจั่งซี้พี่น้องแม่นบ่ ในระยะทางเฮาไปเนี่ย แล้วเฮามาเฉลี่ยว่าเฮาเติมน้ำมันรถ 20 พัน อาจจะไปกลับได้ 2 มื้อก็มี มันเป็นจั่งซั้นเด้ครับพี่น้อง บัดนี้ส่วนตัวบ่าวหนึ่งมองว่า มันมีมันก็ดีนะครับ มีมันดีแน่นอน การที่เฮามีนี่ พัฒนาไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย แต่สิ่งที่หนึ่งอยากให้การพัฒนาที่มันดีที่สุดก็คือถนนหนทางครับพี่น้อง การขนส่ง การขนส่งอยากให้มันดี หนึ่งมานี่ขยายถนนหนทาง ขยายเลขที่ 13 ใต้นะครับ การขนส่งแน่นอนครับ ในอนาคตหนึ่งอยากให้มีรถไฟจากเหนือฮอดใต้ เพราะหยัง การขนส่งเนี่ย หมากกงหมากกล้วยนี่ เพิ่นขนส่งขึ้นไปเวียงจันทน์นี่มาจากใต้นะครับ มาจากใต้เด้พี่น้องนะครับ ทางเหนือนี่ส่วนหลายเป็นบริษัทจีน ณ ปัจจุบันเนี่ย แต่ว่าทางใต้เนี่ยจะเป็นของคนลาวที่ปลูกขายส่งนะครับ หนึ่งอยากให้มีการพัฒนา มีรถไฟวิ่งนะครับเนาะ รถไฟหรือการขนส่งที่มันสะดวกสบายขึ้นพี่น้องนะครับ ถนนหนทางนี่ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ได้ข้างละ 4 เลนพี่น้อง ได้ 8 เลนก็ดีนะครับ หรือเฮ็ดรถ ว่าง่ายๆก็คือทางด่วนพี่น้อง ทางด่วนจากเหนือฮอดใต้นี่พี่น้อง หรือว่ามอเตอร์เวย์นั่นแหละครับพี่น้องเนาะ นะครับ มันจะเป็นการดีเด้ ดีแบบใด ดีในการใช้เวลามันระยะสั้นขึ้น เช่นว่าขี่รถมาจากปากเซขึ้นเวียงจันทน์ จากเคยใช้ในระยะทาง จากใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงหรือ 12 ชั่วโมง อาจจะลดเหลือประมาณ 4 ถึง 5 ชั่วโมง เพราะหยัง ถนนมันดีขึ้น ถ้าเฮาสร้างมอเตอร์เวย์แน่นอนการวิ่งมันได้เร็ว ถืกบ่พี่น้อง แต่สร้างแบบว่าสะพานเด้พี่น้อง บ่ให้สร้างลงถนนเนาะ สร้างแบบขึ้นไปสะพานเลยพี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่าบ้านนอกเฮามันยังมีเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วก็ไฮ่นาตากล้าประชาชนเนาะ นะครับ หนึ่งอยากให้มีครับพี่น้อง จะเป็นนักลงทุนประเทศใดก็ซ่างพี่น้องมาเฮ็ดเนี่ย ดีใจพี่น้อง จะบ่มีคำว่าขายชาติแม้แต่น้อยเดียว ให้เขามาเฮ็ดโลดพี่น้อง ข้อยดีใจเบิดนะครับ จะเป็นจีน เป็นไทย เป็นญี่ปุ่น เป็นเกาหลี อิหยังก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้องนะครับ มาลงทุนนี่ดีเบิดครับพี่น้อง แต่มีการอนุมัติเงินจากประเทศไทยละ 6,000 กว่าล้านนะครับพี่น้อง ที่จะสร้างหนทางเลขที่ 13 ใต้เนาะ จากเหนือฮอดใต้ เพิ่นอนุมัติมาน่าจะต้นปีละพี่น้อง เพิ่นอาจจะสร้างปีหน้านะ แต่ว่าการที่เขาวัดแล้วเนี่ย ข้อยเห็นเขาวัดตั้งแต่ 2-3 ปีก่อนนะ เขาวัดที่จะขยายทางเนี่ย แต่เขายังทันได้ขยาย แต่เขาวัดไว้ก่อนนะพี่น้อง เห็นเขาพ่นสีแดงๆ แดงๆ ไว้นะครับ ก็แน่นอนมันจะมีการขยายล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าปีใดนะครับ เนาะ เพราะว่าเลขที่ 13 ใต้ที่ข้อยจำได้ก็เป็นของญี่ปุ่นพี่น้อง ที่สัมปทานเฮ็ดเด้พี่น้อง แต่กี้นี่คนญี่ปุ่นข้อยนี่ ว่าง่ายๆ ข้อยเกิดมาทันตั้งแต่เขาเจ้าเฮ็ดพู้นล่ะพี่น้อง ช่วงเขาเจ้าเฮ็ดทางนี่ข้อยยังน้อยอยู่ เฮ็ดทางอันหลวงเลขที่ 13 ใต้นี่นะครับ เนาะพี่น้องนะครับผม ถือว่าประเทศลาวก็ได้อีก ถือว่าก้าวกระโดดอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือมีรถด่วนนะครับผม รถเมล์ด่วน MRT นะครับผมเนาะ ก็ถือว่าดีครับพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นการดีนะ สำหรับบ่าวหนึ่งก็ถือว่าเป็นการดี ก็ถือว่าพัฒนาแบบว่าไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ดีกว่าเฮาบ่มี เฮามีเนี่ยมันดีกว่าบ่มีนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ก็นี่แหละพี่น้อง มันพัฒนาไปตามขั้นตอนไปตามสเต็ปเพิ่นว่านะครับ เรื่องถนนหนทางแน่นอนนะครับ บ่าวหนึ่งก็เคยเว้าเสมอนะครับพี่น้องว่าถนนหนทางนี่บ้านบ่าวหนึ่งก็ยังถือว่ายังบ่ เขาเอิ้นว่า ยังถือว่าหนทางนี่ยังเปรียบเทียบแล้วยังบ่ได้อยู่ในยุคปัจจุบันนี้ ยังย้อนยุคไปอีกประมาณ 10 กว่าปี หรือ 20 ปีขึ้นหลังครับพี่น้อง ถือว่ายังบ่ได้อยู่ในยุคปัจจุบัน ยุค 5G คันเว้าแล้วนี่ครับ หนึ่งมองว่าต้อง ประเทศนะมันต้องไปกับเทคโนโลยีเด้พี่น้อง ต้องพัฒนาไปเทียบคู่กันไปนะครับ เทียบคู่กันไปคือหยัง เทียบคู่กันไปพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับพี่น้อง เทคโนโลยีไปถึงขั้นไหนมันต้องพัฒนาไปพร้อมๆ กันนะครับ เนาะ นะครับ จั่งใดก็นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งอีกปี 2 ปีนี่ล่ะ คันข้อยรุ่นข้อยยังบ่เห็นก็รุ่นลูกซะพี่น้องเอ้ย คันข้อยอายุยังยืนก็ห่วย คันอยู่อีก 30 กว่าปีนี่พี่น้อง ก็สิเห็นล่ะพี่น้องเอ้ย คันข้อยอีก 30 กว่าปีเนี่ย ข้อยอายุประมาณ 60 ปีเด้พี่น้องนะครับ อายุ 60 ปี มันแป๊บๆ เดียวเด้ครับพี่น้องนี่ ผมก็บ่อยากเชื่อเด้ว่านี่ ผมสิอายุฮอด 30 แล้ว พอผมมาไทยแต่ก่อนนี่ เจ้าของนี่คิดตลอดเด้พี่น้อง อายุข้อยคือน้อยแท้ มื้อใดข้อยสิฮอด 18 ปีพะนะ อยากฮอดอายุ 18 ปีอะนะ เพราะหยัง ไปหั้นไปนี่ก็บ่ได้ ไปร้านนั้นร้านนี้ก็บ่ได้เด้พี่น้อง เขาตรวจบัตร สมัยก่อนนี่ อายุบ่ฮอดเขาบ่ให้เข้า ยังเป็นเด็กน้อยนะครับ มันเฮ็ดหยังมันก็ยากครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่อยากให้ฮอด 18 19 คุมื้อนี่ข้อยอยากให้เหลือ 18 19 อายุมันฮอด 30 อยากลดลงเด้บัดนี้ อยากน้อยหั้นนะ ว่ายังไง อยากเด็กน้อยคือเก่าว่าซั่นซะนะครับ เพราะว่าหยัง อายุนี่เฮาไป อายุมันหลายขึ้น เฮาก็เฒ่าไปเด้พี่น้อง แหม โครงหน้าผมก็เปลี่ยนไปนำมื้อนะครับผม โครงหน้าก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปนำมื้อก็ถือว่าเฒ่าไปนำมื้อครับพี่น้องนะครับ โครงหน้าข้อยนี่ คันย้อนไป 5 ปีก่อนนะครับเนาะ ก็ถือว่าโครงหน้าผมก็ถือว่าไม่ใช่แบบนี้นะครับผม แต่พอตกมาปีนี้ 2 ปีนี้เนี่ย มันก็แย่ลงหลายครับพี่น้อง หน้าก็ถือว่ามันบ่เหี่ยวดอกครับ แต่ว่าเฒ่าลง หน้าก็จ่อยลงครับพี่น้อง โหบลงนะครับ เนาะ ยิ่งกว่าคนเสพนะครับ บ่แม่นเสพนั่นเด้พี่น้อง ยิ่งกว่าคนเสพยา เสพกัญชา เอาซื่อๆ นะครับ จริงๆ แล้วผมบ่ได้เสพ บ่ได้กินนะครับพี่น้อง เป็นคนดีครับเนาะ เป็นคนดีครับผม ถามว่าเหล้าเบียร์กินไหม ก็กินครับผม เหล้าเบียร์ก็ปกตินะครับ ก็กินแต่ว่ากินแบบเล็กๆ น้อยๆ นะครับ สร้างสรรค์นะครับผม คันกินหลายก็เมานะครับ เอา โอเคครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม เพื่อประเทศลาวนะครับ ลาว ลาวเด้อครับพี่น้อง ลาว ลาวนะครับผม ประเทศลาวก็ถือว่าลาว ลาวหั่นล่ะพี่น้อง ต่อไปเนี่ยประเทศลาวจะพัฒนาแบบก้าวกระโดดให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เพราะว่ามันมีหลายหลายนักลงทุนเด้พี่น้อง เข้าไปจักหน่อย มีไทย มีจีน ตอนนี้มีอินโดนีเซีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ส่งมอสอกมอไซค์เข้ามาเด้พี่น้อง แล้วก็จะมีญี่ปุ่นนะครับผม ช่วยกันพัฒนาประเทศลาว แล้วก็มีเวียดนามนะครับ ต่อไปประเทศลาว เพราะว่าลาวนี่สิมีหลายประเทศอุ้ม ต่อไปพี่น้องจะได้เห็นประเทศลาวแบบเมืองใหม่นะครับ แบบเทคโนโลยี ตามเทคโนโลยีเด้อพี่น้อง ประเทศลาวนี่สิเป็นแบบว่า พี่น้องจะเห็นเหมือนโลกใหม่เลยนะครับ การสร้างเหมือนโลกใหม่เลยครับผม ในอนาคตนะครับผมเนาะ เอา อย่าลืมครับพี่น้อง กดติดตาม ซับสไครบ์ อยู่ที่ช่องบ่าวหนึ่งตามกระแสเช่นเก่าเช่นเคยครับผม